สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AnnII N' Bell ครับ รีวิวเกม รีวิวใจชอบไหมถามใจดู EP 43-13 ครับ ก็EP นี้ก็จะมาอัปเดตนะครับ ว่าตอนนี้ไปถึงไหนแล้วเนาะ ก็จริงๆไม่ได้มีอะไรมากนะครับ EP นี้จะทำเป็น EP สั้นๆนะครับ ก็เนื่องจาก เรายังเล่นอยู่นะ Doomsday นะครับ เขาเรียกอะไรวะ Last Survivor นะ ก็อัพไปได้เยอะแล้วครับ เพราะว่าเนื่องจากมันเริ่มนานนะ เราก็จะ นี่เห็นปะ อันเนี้ย 9 ชั่วโมงครึ่งเนี่ย คือทิ้งไว้ได้ยาวๆเลยนะครับ สำหรับของอุปกรณ์ ผลิตรถนะครับ นี่แล้วตอนนี้นี่ เมื่อคืนนี่ ได้น้องกระบะมาแล้ว กระบะสีม่วงจ้า ชอบสีม่วงนะครับ ก็ชอบสีม่วงทุกอย่างก็จะสีม่วงนะครับ ตั้งแต่น้องเต่าน้อยแล้ว ผมไม่รู้ว่าผมได้อวดเต่าน้อยหรือยังนะ นี่ เดี๋ยวนะ มันเป็นรถคันแรกอะ นี่ เห็นเต่าน้อยไหม แต่เต่าน้อยมีให้เลือกหลายสีนะ เนื่องจากต้องทำ quest นะครับ ผมซื้อทุกสีเลย เพราะว่ามันทำ quest เพื่อให้ปลดล็อกอีรถกระบะนะ ก็มันก็จะมีสีนี้นะครับ แล้วก็สีนี้ จริงๆผมชอบม่วงนี้มากกว่านะ นี่เห็นปะ สีแต่ละอันน่ะ ใช้เพชร500ในการซื้อนะเว้ย เพชรที่ดองมาหายไปกับซื้อสีรถนี่แหละ บ้าบอมาก แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ได้น้องกระบะมานะครับ เพราะว่าเราต้องทำ quest เพื่อให้ได้น้องกระบะมานะ เดี๋ยวนะ เปลี่ยนรถตรงไหนวะ นี่ ชิง นี่ครับ เห็นไหม นี่ก็มีให้เลือกสีเหมือนกัน นี่ ต้องซื้อนะ แล้วความหมายคือ ดองเพชรมาเพื่อให้ ซื้อสีรถเนี่ยนะ บ้าบอ แต่ก็ต้องซื้อนะครับ เพื่อที่จะผ่าน quest เนาะ มันมี quest อันนี้ นี่ อันนี้จบแหละ อันนี้ก็จบแหละ อันนี้มันจะเป็น ให้ quest กุญแจรถกระบะมานะครับ แต่ว่าเราจะต้อง ทำความเชี่ยวชาญของพลังรถอะให้ได้เลเวล 15 นะครับ อันนี้ผมไม่ได้อัดไว้จริงๆ ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็ อันเนี้ยทำครบแล้วก็ได้กุญแจรถกระบะมานะครับ แล้วก็ของอีกนิดหน่อย ส่วนอันนี้ก็ เป็นอีเวนต์เหมือนกันของคล้ายๆรถนั่นแหละ นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นอัปเกรดของตัวรถนะครับ อุปกรณ์เสริมตกแต่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ที่เห็นว่าผมเลือกอัพที่ว่าเป็นรูปกระสุนเนี่ย เพราะว่าเนื่องจากตอนนี้ทีมหลักเราอะเป็นทีมของมือปืนนะครับ มันจะต้องเป็นกระสุนนะ โอ้ ผมเผลอดองผู้รอดชีวิตไปเยอะเลยอะ จะเปิดให้ดูเลยแล้วกันนะครับ อู้ ได้เยอะอยู่นะเนี่ย แล้วก็มีให้อัพ 11 คนครับ จริงๆต้องยอมรับนะว่าเกมเนี้ยทำเสียงค่อนข้างดีนะ มันทำเสียงให้เรารู้สึกเหมือนว่าเราดูหนังอยู่นะครับ เหมือนดู Pacific Rim แหละถ้าถามอะ จริงๆมันก็ X Pacific Rim นะ นี่อันนี้ภารกิจผ่านแล้วนะครับ ภารกิจถัดไปอันนี้อะไรอะ แต้มอุปกรณ์ผู้บัญชาการ ขอไปดูก่อนนะ มีให้อัพไหมก่อน อันนี้อุปกรณ์ผู้บัญชาการนะครับ โอ้ อีกนาน <laughs> ไม่มีของให้อัพ ผมอัพก่อนที่ภารกิจจะมานะ มันเลยไม่มีอะไรให้อัพเลยจ้า นะ มีอะไรอัพไหม อ๋อ มีครับ มีอันนี้ อันนี้สอดแนม สอดแนมไม่เอาอ่ะ มัน โอเค อัพนี้แหละ แล้วตอนนี้ก็มีอีเวนต์นะครับ มีอีเวนต์ฉลองครบรอบนะครับ เข้าปีที่2นะ ก็ แจกของเยอะแยะครับ ได้เร่งจากกิจกรรมเนี้ยค่อนข้างเยอะเลยนะ เนี่ยเห็นปะ ดูดิ เร่งเพียบ อันนี้ปลดวันที่7แล้ว นี่ นี่ อย่างอันเนี้ยผมก็ปลดไปเยอะแล้วเห็นปะ ได้เร่ง 30 นาทีอะ คือรวมๆแล้วว่าได้เร่งชั่วโมง ชั่วโมง ชั่วโมง ชั่วโมงนะ แล้วก็มีนะได้เร่ง2ชั่วโมง เห็นปะ นี่ อย่าลืมเข้ามาทำนะ มันให้ของดีอะ คืออย่างน้อยก็ได้เร่งอะ เนี่ยก็ได้เร่งเนี่ยเห็นปะ ได้เร่ง เนี่ยอันนี้ต่อสู้กับคาบิบาร่าคิง เอาจริงๆนะ คาบิบาร่าคิงหาตัวโคตรยาก ต้องไปแอมแปะกับปาร์ตี้เขาอะไรอย่างเงี้ย นี่ ได้น้องเค้กมา คิดว่าน่าจะเป็นของตกแต่งนะครับ ใช่จริงด้วย นี่ เรามีลานวางของกิจกรรมอยู่ฝั่งนี้ นี่ บังกันไหมวะ อันนี้คืออะไรวะ มันคืออะไรไม่รู้ รู้แต่ว่าลานกิจกรรมเราอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ ไม่มี อันนี้เดี๋ยวรีไปเลยก็ได้ครับ อันเนี้ยจริงๆแล้วมันคือภารกิจ เขาเรียกอะไรนะ มันเป็นกิจกรรมท้าดวลของกิวอะ เกมเนี้ย ไม่ใช่เกมนี้ดิ อันเนี้ยมันเหมือนของ Whiteout เว้ย ที่เป็น เขาเรียกอะไรนะ ไอ ผมจำชื่อมันไม่ได้อะ แต่ว่ามันต้องเล่นทุกอาทิตย์อะ เป็นการแบบเลือก quest ให้ทำนะครับ เช่นกำจัดซอมบี้100กว่าตัวอย่างเงี้ย แต่อันเนี้ย quest มันเวอร์มากเว้ย อย่างที่ผมรับไปเมื่อกี้ เดี๋ยวนะ ผมเอาให้ดู แต่ว่ามันเป็นคูณนะ มันเป็นคูณ เนี่ยอย่างอันเนี้ย เก็บแต้ม ไอ้เก็บทรัพยากรบนโลกอะ 7.1 ล้านอะ แม่งโคตรเวอร์ แล้วความหมายคือเราอะ อย่างตอนเนี้ยแมทที่มันเปิดอะ เนี่ยมันมีสูงสุดแค่เลเวล4อะ เนี่ยเลเวล4ใช่ไหม เดี๋ยวนะ หาเวล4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 นี่ไม้เวล4เนี่ยมันแค่72แสนเว้ย เอ้ย 720,000 แล้วลองคิดดูดิ ผมเพิ่งเก็บไม้9ล้าน4ไป ไอ้ quest ที่รับให้ดูเมื่อกี้ ผมใช้เวลาเก็บอยู่ประมาณ1วันเว้ยทุกคน เนี่ยเดี๋ยวนะ ภารกิจของสมาชิก นี่ อันนี้แต้ม นี่9ล้าน4เว้ยทุกคน ผมก็แบบมีความรู้สึกว่า โอ๊ย เก็บแป๊บเดียว มันเก็บ 720,000อ่ะ มันใช้เวลาแค่ประมาณ3ชั่วโมง เก็บแป๊บเดียว แป๊บเดียวมากครับ คือเรามี4ทับใช่ไหม เราเก็บ120,000ได้แค่3ทับ แล้วอีกทับหนึ่งอ่ะ คือทหารไม่พอเว้ย ไม่พอในการเก็บให้ครบ 720,000อ่ะ มันได้อยู่ประมาณแสนกว่า ซึ่งแบบ เชี่ย มันเลยใช้เวลาแบบ ทำ quest นั้นอะอยู่1วันกว่าๆผมรับบ่ายของ วันไหนวะ วันนี้วันศุกร์เนาะผมรับบ่ายวันพุธ แล้วผมเพิ่งเสร็จวันเนี้ย คือเสร็จเมื่อกี้ แบบโคตรนาน ก็เวลาจะรับ quest ใจเย็นๆนะครับ อย่าเพิ่งรู้สึกว่า อุ๊ย แป๊บเดียวก็เสร็จหรอก อะไรอย่างเงี้ย <laughs> เว้ย เก็บอยู่นานมากบอกตรง แล้วแบบ อย่างที่ทุกคนเห็นอะผมเปิดซีรีส์เกมใหม่เนาะ ก็คือ อะไรนะ Land of Jail นะครับ ก็แดนคนคุกนั่นแหละ ด้วยความที่เราต้องแบ่งเวลาไปเล่นเกมนั้นด้วยเนาะ แล้วก็เกมเนี้ยหลายๆอย่างอะมันนานอยู่แล้ว แต่ทีเนี้ยบางทีที่แบบว่ากำลังเข้าด้ายเข้าเข็มอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบก็เด้งขึ้นมาว่า เก็บเสร็จแล้ว เงี้ย มันจะเป็นคำว่า ทัพของคุณได้เดินทางกลับมาถึงแล้ว นะครับ ก็คือเก็บเสร็จแล้ว ความหมายคือ เดี๋ยวอันนั้นกำลังแบบว่า ทีเนี้ยเราก็เลยแบบ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวเข้าไปนะ ใจเย็นๆก่อนนะ ประมาณนี้ ส่วนตอนนี้ก็เหมือนทุกเกมครับ เข้ามาสู่ อะไรวะ นึกว่าจะได้เร่ง ก็เหมือนทุกเกมครับ ตอนนี้เข้ามาสู่จุด อิ่มตัว ไม่ใช่อิ่มตัวดิ เขาเรียกว่าอะไรวะ คือ ทุกอย่างมันนานขึ้นนะครับ ก็เราอัพผ่านช่วงแรกช่วงเร็วมาแล้วนะครับ ทีนี้พอเราอัพผ่านช่วงเร็วมาแล้วอะ มันก็เลยแบบเหมือน ก็เข้ามาอัพตัวละครอะ แล้วก็เดี๋ยวก็เสร็จแล้วก็อาจไปต่ออะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งมันไม่ได้ใช้
Ils ne m'ont jamais causé d'ennui.
เวลานานขนาดนั้นน่ะ เข้าแป๊บเดียวแล้วก็ออกเงี้ย แล้วก็แบบเราไม่ได้เล่นค้างแล้วเนาะ เนื่องจาก ในกิลด์อันเนี้ย ต้อง แจ้งอย่างหนึ่งก็คือด้วยความที่ในตัวเนี้ยนะครับ เราไม่ได้ เรามีแค่ฝรั่งอะ แล้วเราก็คุยเล่นกับฝรั่งไม่เป็นเนาะ เนื่องจาก จะเรียกว่าอะไรล่ะ ได้แล้วเนี่ย ได้อะไรวะเนี่ย ผลตอบแทน2เท่า หมายถึงรอบหน้าแน่เลย แล้วด้วยความที่ เราคุยกับฝรั่งไม่รู้เรื่องนะ เราก็พิมพ์ปกติแหละ แต่บางทีเขาก็เข้าใจ บางทีเขาก็ไม่เข้าใจแหละ แล้วด้วยความที่เราคุยกับฝรั่งไม่ค่อยรู้เรื่องอะ เนื่องจากภาษาอังกฤษเราค่อนข้างแย่นะ เราก็พิมพ์ไทยเพื่อให้เกมแปล แต่บางทีเกมก็แปลได้ เกมก็แปลไม่ได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทีเนี้ยพอเกมแบบแปลได้บ้าง แปลไม่ได้บ้างก็นั่นแหละ เราก็ได้สื่อสารกับเขาได้น้อยลงนะ เราก็จะเข้ามาแค่ทำภารกิจส่วนตัวหรือภารกิจที่แบบ ที่ต้องทำเท่านั้นอย่างเงี้ยนะครับ มันก็เกิดใกล้กันโพด แล้วทีเนี้ยพอเราคุยกับเขาไม่รู้เรื่องเราก็จะเข้าน้อยลงครับ มันจะแตกต่างกับตอนที่เราเล่น อันนั้นนะ อะไรนะ Last War นะ เพราะ Last War เราดีมทีมคนไทยมาแบบ ในกิวอะได้ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ ด้วยความที่เราเป็นทีมบริหารเองด้วยมัน จำเป็นที่ต้องเข้ามาเพื่อ ควบคุม วิธีการเล่นหรือว่า กิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่าเราต้องแบ่งงานกันในการคัดสรรคนหาคนนะครับ แล้วก็ทำกิจกรรมเพื่อให้ลูกกิลอยู่ในกรอบ เพื่อที่เราจะได้ไม่ได้ โดนใครมาโจมตีหรือว่าโดนลุกลามจากใครอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทีเนี้ยด้วยประมาณนั้นแล้วอะ เฮ้ย อาณาเขตใหม่เหรอ อะไรอะ ทำไมย้ายมาอยู่คนเดียววะ อ๋อไม่คนเดียวไม่คนเดียวไม่คนเดียว อ๋อมีตอนนี้ด้วยอีกหนึ่งคน โอเค ไม่ เราย้ายหมดแหละ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่า ที่เก่ามันแออัดอะ เดี๋ยวเราก็จะย้ายไปตรงนี้แหละนะจ๊ะ แล้วก็ด้วยความที่ เราไม่จำเป็นต้องเข้ามาแบบ จัดแจงของอะไรมากมายอะไรอย่างเงี้ยครับ เรากลายเป็นผู้เล่นปกติทั่วไปเนาะ ก็ การเข้าเราก็เลยน้อยลงกว่าที่ อย่างของ Last War อย่างเงี้ย แทบจะออนทิ้งไว้เลยครับ แต่ของเกมเนี้ยก็คือเข้าๆออกๆแหละ มัน ไม่ได้มีอะไรที่ต้องเข้าบ่อยขนาดนั้นนะ ก็เหมือนทั่วไปแหละนะครับ แล้วก็ เลเวลเราไม่ได้สูงมากพอที่จะ ช่วยใครอะไรอย่างเงี้ยได้ดีอย่างเงี้ยนะครับ เพราะหนึ่งคือเราไม่เติมแล้วเราก็ จริงๆอ่ะ ตัวกิลตัวเนี้ยมันค่อนข้าง ไว้ใจได้แล้วก็ทิ้งไว้ได้นะ ที่ทิ้งไว้ได้ไม่ใช่อะไรนะ คือด้วยความที่ตาหัวกิวอ่ะ มันเติมเงินเว้ย นี่เดี๋ยวเอาสมาชิกให้ดู นี่ บักตาหัวกิวเนี่ย ดูยอดค่ามันซะก่อน ยอดค่ามัน3 ล้านเนี่ย ก็คือด้วยความที่พลังมันหนึ่งอ่ะเยอะมาก สองคือมันออนตลอดเวลาเว้ยทุกคน มันไม่รู้ว่าอยู่ประเทศไหนนะ แต่ว่ามันออนตลอดเวลาเว้ย แล้วแบบ จะเรียกว่าไงดีวะ คือด้วยความที่พอมันออนตลอดเวลาปุ๊บอะ เราก็ฝากบ้านไว้กับมันดี เรื่องอะไรเราจะเข้าบ่อยๆวะ
Et ne m'ont jamais causé d'ennui.
แล้วทีเนี้ยพอมันออนบ่อยใช่ไหม เสียงดังอ่ะหนีเข้าบ้านก่อน ด้วยความที่มันออนบ่อยใช่ไหมเราก็ฝากตัวรับใช้นาย แบบนั้นเลยครับ ก็คือถ้ามันไม่แท็กไม่เรียกออะไรอย่างเงี้ย เราก็จะไม่เข้ามานะ ก็ฝากให้มันทำไปนะครับ เชื่อไหมกิจกรรมอะที่แบบ เหมือนตีจอมพลเหมือนตี หมีใน ไวเอาอะ อย่างตีจอมพลใน ของอะไรนะ ของ Last War อย่างเงี้ย มันเป็นกิจกรรมที่ต้องทำหมูใช่ไหม
En avant.
เชื่อไหมผมยังไม่เคยเข้าเลย ไม่รู้มันเปิดกี่โมง แต่มันเปิดไปหลายรอบละ อันนี้แพ้เรา
Pistolet suffit.
เฮ้ย
I've never thought of running away.
จิ้มเพียดจิ้มเพียด
Continuez comme ça.
เนี่ยพอ เดี๋ยวนะ มันต้องกดเข้าไปดูในไหนวะ น่าจะในหน้านี้มั้ง
Et n'en restera aucun.
ค้าง ไม่ใช่ อ่ะ นี่ กิจกรรมพันธมิตรตัวนี้ครับ เนี่ย มันจะเขียนว่าเริ่มใช่ไหม แล้วก็เริ่มต่อสู้ เนี่ย เราสามารถจิ้มเข้าไปดูได้เว้ย มันไปความยาก3แล้ว ความหมายคือมันเปิดมา2ครั้งแล้ว มันผ่านระดับ1กับระดับ2มาแล้ว แต่เรายังไม่ได้เล่นสักรอบเลยเว้ย แล้วมึงเปิดกี่โมง ถ้าจำไม่ผิดนะ รู้สึกว่ามันเปิดน่าจะตี 2มั้ง แต่เคยเข้ามารอตอนตี 2แล้วมันไม่เปิดเว้ย ก็เลยแบบช่างแม่งไปตีก็ได้วะ นอน จบ เพราะว่าบางทีแบบมันดึกมากอะ เราคนไทยอะ แล้วแบบ
Continuez comme ça.
บางทีกลางวันเราเหนื่อยอะ แล้วเราก็แบบ
Is anyone there?
เนี่ยคือความยากของการเล่นเซิร์ฟที่แบบมันไม่ใช่คนไทยอะครับ เพราะว่าเราต้องไปอิงเวลาตามกิจกรรมของเขาอย่างเงี้ย แล้วอีตาหัวกิวเนี่ยมันก็นอนกลางวันเว้ย แล้วเราก็เล่นกลางวันเว้ย
Continuez comme ça.
แล้วทีนี้อ่ะ อย่างกลางคืนเรานอนเราฝากบ้านไว้กับหัวกิวได้เว้ย เราไม่จำเป็นต้องแบบเล่นเองอะไร ไม่ใช่เล่นเองสิ เราไม่ต้องอยู่เฝ้าอ่ะ ก็ด้วยความที่อันเนี้ยมันอยู่ตัวแล้ว เราก็เลยไปเล่นตัวเกมใหม่ได้ ค่อนข้างได้เวลาพอสมควรนะครับ
Commander, there's a horde. Commander, there's a commander. Commander, there's a horde of zombies roaming nearby.
โอ้โคตรเยอะเลย quest อะ
Every day.
ผมไม่ได้ดองนะ จริงๆเมื่อคืนอะทำไปแล้วด้วยนะ แต่เหมือนเลเวลมันเพิ่มหรือเปล่า มันก็เลยเหมือนของเยอะ น่าจะใช่นะ แล้วก็มีกิจกรรมอะไรอีก อันนี้เป็นเหมือน อันเนี้ยมันไม่บอกเว้ยว่าได้คะแนนจากไหน แต่ว่าทำไปเรื่อยๆแล้วก็ผ่านไปเรื่อยๆ ซึ่งแบบ ผ่านยังไงวะ แล้วกดดูตรงไหนวะ
En avant.
เนี่ยมันเหมือนต้องทำอะไรสักอย่างให้ผ่านนะ แล้วก็มีอันนี้ครับ เป็นกิจกรรมใหม่เพิ่งเข้ามาวันนี้แหละ เป็นทอยเต๋านะ เนี่ยมันมี15อัน ผมจะกดให้ดูนะ แล้วก็เดี๋ยวกด อ๋อ เดี๋ยวมันจะเพิ่มขึ้นให้เรื่อยๆนะ แต่ว่ามันให้สูงสุดแค่15นะ ก็คือเราดองเต่าได้แค่15นะครับ เอาไปต่อ อะไรวะนะ โอ้ เออ ดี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  6 2 3 5 6 <laughs> ได้กล่องซับอีกแล้วเว้ย 2โอเค ได้เร่ง 4 2 3 4 จำกัดการซื้อเหรอ มันคืออะไรอะ วัสดุอเนกประสงค์ 3,000 เพชรเลยอะ แพงนะเนี่ย อันนี้คืออะไรวะ โอกาสได้รับไอเทม ยังดีกว่า 3 1 2 3 ได้เร่งจ้า 2 3 4 เย่ ได้เร่ง <laughs> 3 1 2 3 อีหยังวะ โอ้ มันให้เปิดแผ่นป้ายว่ะ เราต้องเลือกไหมอะ เปิด 1 เอา โอเค ได้รถถังนะครับเมื่อกี้ น่าจะเป็นอุปกรณ์การอัพแหละ 1 ได้ซับ 5 1 2 3 4 5 <laughs> ก็จะโดดมาลนซับอีก อะไรวะ 6 1 2 3 4 5 6 ชีวิตนี้เราจะได้เร่งกับได้ซับเนาะ 1 2 3 อันนี้ก็ยังดีอยู่ 1 2 3 4 5 เอ๊ะ คืออะไรอะ เลื่อนไปข้างหน้า คืออะไรวะ 2 ถึง 4 ช่อง คืออะไรไม่รู้ อะไรเนี่ย ขยับปีก 249 จะเกิดเหตุการณ์นั้นขึ้นอีกครั้ง ทอยลูกเต๋าเงิน เพื่อให้เกิดเหตุการณ์นั้นซ้ำ 3 1 2 3 อ๋อ มันกะจะให้ไอ้นี่หรือเปล่าวะเนี่ย อะไรเนี่ยกุญแจรถ เอ้ยได้กุญแจรถใหม่แน่ ใช่ไหม มันน่าจะเป็นกุญแจรถแหละ 3 1 2 3 ลูกเต๋าหมดอ่ะ เดี๋ยวค่อยอัดอีกทีนึงตอนได้ลูกเต๋าเพิ่มนะครับ โอเค อ้าว ได้เต๋าเพิ่มมา1อันว่ะ จิ้ม 1 2 3 4 ท้าทาย โอเค น่าจะล่าสุดอยู่ ชนะครับ ดูซิได้อะไร เย่ ใช่ จริงๆเราขาดอันนี้เยอะมากเลยนะ ได้อันนี้ดีมาก โอเค ได้เร่งเพิ่มมานะครับ เขาคงอยากให้เราอยู่กับเขานานๆหรือเปล่านะ ให้เร่งเราเพื่อที่เราจะได้แบบ มึงต้องอยู่อัพแบบกู ก็ประมาณนี้ครับ ส่วนของตอนนี้ฟูมากจ้ะ โดยเฉพาะไม้นะ ไปเก็บมาเท่าไหร่นะ 9 ล้านนั่นแหละ ฟูมาก โอเค ก็จริงๆแล้วมันไม่ได้มีอะไรมากมายแล้วครับ ก็ quest ตอนนี้ก็มีเท่าที่เห็นนะครับ กิจกรรมมีเท่าที่เห็นเลย อันนี้จะเป็นอัปเกรดนะครับ ก็อัปเดตแหละว่า ผมกำลังคิดอยู่ว่าผมจะอัปเกรด Doom ทุกๆกี่วันดีนะ อาจจะเป็นทุกๆ3วันครับ ก็อาทิตย์ละ2ครั้งเนาะ เพราะว่าด้วยความที่ Doom อาจจะเก่าแล้วนะครับ ก็เลยไม่ค่อยมีคนสนใจ แต่ก็ไม่เป็นไรเราก็ยังเล่นอยู่เราก็ เผื่อมีใครอยากติดตามนะครับ เราก็จะอัปเดตไปเรื่อยๆนะครับ ว่าเกมเนี้ยยังสนุกอยู่นะเว้ย แต่ว่าเพียงแต่ว่ามันไม่ใช่เซิร์ฟคนไทยเท่านั้นเองนะครับ โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ